สวัสดีครับเดี๋ยวมื้อนี้รถติดแห้งครับนี่ แต่ง30 นาทีพอท่านจะไปอยู่เมืองรถติดแห้งมื้อนี้ โอ้ยยังวะ นี่ไปบ่ได้แล้วครับนี่ค่าอยู่แท้นี่ คลินิกหมอซอมอนไปบ่ได้แล้ว
เข้าทางผิดชีวิตเปลี่ยนเลยแล้ว
โอ้ยจะเป็น
บอกเลยชีวิตเปลี่ยนเลย
คอยไปทีละน้อยทีละน้อยยังว่า ยากแห้งยังว่าลำบากขนาดมอไซค์ยังไปบ่ได้มอไซค์ยังไปบ่ได้บ่มีปัญญาไปเลยมอไซค์น่ะ ว้าวอัดหัวสาวดาซี นะมอไซค์ยังไปเลยมอไซค์ ขนาดว่ามอไซค์ซอกแซกแซกแซกไปได้ ยังไปไปได้เลย ทรมานมากเลยรถติด เดี๋ยวสิถ่ายคลิปตั้งแต่นี่นับตั้งแต่นี่มันมานี่ ประมาณ20 นาทีแหละไปนี่เดี๋ยวถ่ายนี่มันสิได้จังนาทีจังสีสุดนี่ ลองไปเลยจะถึงสี่แยก ถ่ายไปเรื่อยคิมหันลองถ่ายไปวันนี้ได้ช่างภาพจากคิมหันฟิมิลี่ นะ หนูเป็นจะเป็นลูกชายหรือลูกสาวพ่อ
ลูกชาย
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
ใช่
เป็นผู้ชายเป็นผู้ชาย
เหรอ ไม่ยิ้มหวานนะมีตาไม่จะหวานนะห่านี่
เอาก็อยากเป็นผู้ชายอยากเป็นผู้ชาย ผู้ชายเป็นผู้ชายนั่นเป็นผู้ชาย โอ้ยาวเลยยาวเลย ไปไม่ได้โอ้ข้างหน้ามันติดข้างหน้ามันเบียงให้ โอ้ข้างหน้าเขาบอกให้ไปตรงนี่หน้าล่ะ
ลูกแยกตัว
ถ่ายรูปผมไหมครับถ่ายรูปผมเนี่ย ก็มาถ่ายรูปรถติด โอ้ยตายตาย ข้างหน้าเบียงข้างหน้าเบียง ให้คิงควานมาถ่ายรูปอยู่นี่นะ พอดีบอกเพื่อนว่าเห็นว่ารูปผมเดียวขึ้นนั่นแหละเขาแต่งจนอายุ18โอ้ยก็แต่งโพดคนไหนมา อันที่ลูกไปรายงานจสปนะ ก็แต่งโพดกระบุก
โอ้ยผมมัน เอาถึงปลาเลยแล้ว
ฮะ
ผมถิ่มเลย มาไทยใหม่ ตัดข้อกันมาเอาปอกข้าวกูมาใส่ปอกก็ยังไงข้าวเกี่ยวเง่าคาศอกนี่หนาเรื่องจะเจอไปคนตายแล้วโอ้ย
เฮ้ยมันรอมันรอ
มันก็สิโพดไปไว้ว่ากูก็ตายแล้วเนื้อว่าก็ถิ่มไม่เลยแล้วกูจะทายลูกไม่ดีกว่าไปหา แต่ไม่เขาแล้วเรา คิดก่อนที่เรา
ก็บอกเพื่อนอยู่ไปจิตรกรเด้อว่าสั่นก็ไปทายจิตรกรว่า เพราะว่า ตัวนี้นะเขาแต่งกันนั่นนี่ได้มา แต่งบางเทื่อก็จนเบอร์ได้มา
แต่งจนเหลืองจนนั่นซีดหมด
คนพอรอแต่งให้รอได้เดี๋ยวตัวกันครับเลย มันก็แต่งเจ้าของก็แต่งโพดกันเลยว่าโอ้ แต่ละคนจนจำเข้าก็ได้แล้ว
แต่ผมจะกันในหมูเยอะเลยวะ
บ่จำนาผิดเลย ไอ้บ่ซุ่มรับปริญญามาแต่งกันนี่แต่งจนเข้าหน้าพอแม่น ใส่รูปเจ้าของของเน่นเฮายังถ่ายรูปนึกหูว่าหน้าเพิ่นผู้นี้เด้ ตัวนี้ว่า งามจนเกินกันอันนี้
อ๋อเป็นมันอยู่เรา คืน
โอ้ไปติดยังไงติด มันแล่นเล่นเดียวมันบีบเป็นยังไงนี่
มันสวนมาเลยครับมัน
ขนาดไฟเขียวยังไปบ่ได้เหรอ เฮ็ดหยังเนาะนี่
รับคนเสียของเก่าละ
ไปว่าทั้งพุ่นกับติดทั้งพี่กับติดเอาสี่แยกพุ่นกับติดทั้งนี่กับติดติดคือกันเลย
แม่
ขยับไปเลย
แล้วก็ทะลุออกจากคุณทะลุออกหลังนั้น เรียกเกษตรเรียกพระลาไปออกไป งงมันจะให้คุณยุ่งแล้วก็ตาม
เดี๋ยว มันขุดตะวอกเส้นราชภัฏพุ่นแล้วและชีวิต
แม่
เดี๋ยวก็เส้น แมคโครเลยดิเส้นนอกไงนี่ ถ่ายดูมันแยกตรงนี้นี่มันเลยแคบ มันเลนเดียวไงเนี่ยมันขับเลนเดียวนี่มันเจอไฟแดงอีกไปบ่เป็นอีกแต่ก่อนถ้าเป็นไฟแดงมันจะได้วิ่งได้สองทาง ตัวนี้แล่นในทางเดียวนะไฟแดงกับค่าติ้งค่าติ้งอยู่นี่ เจาะทาง
แบบนี้ไปเลย บอกกันคนนึงก็ให้เราคนนึงมาหมั่งมาดิ
เจาะทางไงกูเก่าว่า โอ้ยคืนดีบ่แล้วด้านนี้ทั้งไม่หมดคืนเลยนี่เห็นบ่ ดู โอ้ เอายังบนสุดไฟแดงเลยครับยังบนสุดไฟแดงนี่ยาวเลย ติดยาวเลยติดยาวเลย โอ้ลืมไลฟ์สดหัวไลฟ์สดไม่ได้พูดต้องไปตัดคำพูดที่ไม่สุภาพออกอีก เจาะติงดิ่งยาวเลยบ่นี่ โอ้ มันนี่คลิปนั้นมาวันนี้เจอแจ็คพอตคัก พอเท่ากระทาปฏิกับจักโม่หอดจักโม่มา
จะบอกพวกเขาได้เนาะว่า ลงรถติดป่ะ
เริ่มติด
แล้วไกลมากกว่าแล้วอย่างเนี้ย ไม่น่าถึงบอกแม่ด้วยว่าทำไมแม่ถึงมาเช้าถ้าพ่อมาเช้าจะบ่นให้พ่อและแม่ว่ะเพราะว่าไปแล้วอ่ะลำบาก ทุรกันดารมากว่ะ
รถติดรถติดบ่ได้ไปคุยสาวทางใดเลยนี่ บ่ได้ไปแวะหาสาวทางใดเลยนี่ เดี๋ยวแวะหาสาว บัดคอก็ได้
ใคร
ฮะ
ใคร
ใคร
นี่เด้สาวบัดคอ ให้เห็นหน้านี่ให้เห็นหน้าสาวบัดคอนี่ หน้าใหญ่หน้าใหญ่เอาหน้าจอใหญ่สาวบัดคอ อาจารย์บรรจงให้เห็นเมืองสาวบัดคอนะ เนี่ยสาวบัดคอ เดี๋ยวพ่อพาไปดู ผู้สาว
โอ้ย
เฮ้ยผู้สาวเก่าไอ้ลูก
ไม่
เอาผู้สาวเก่าอีหลี
นะ
ไม่ถึงว่าเขาเคยเป็นผู้สาวเก่ามาก่อนไม่
เดี๋ยวเรียกเขาเท่า
ตอนนี้เขาได้ลูกแล้วไงมีลูกแล้ว
เดี๋ยวเรียกเขาเท่าแล้ว
แต่ก่อนเขาเป็นผู้สาว เดี๋ยวนี้เขาเฒ่าแล้ว แต่ก่อนเขาเป็นผู้สาวอยู่ผู้สาวเก่าเรียกผู้สาวเก่า ไม่ใช่ผู้สาวเก่าพ่อไหนเขาเป็นผู้สาวเก่ามาก่อน แต่ก่อนเขาเป็นผู้สาว
เดี๋ยวนี้เขาเท่าแล้ว
เอาอุ้ยเอาไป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 
เอา จะไปเบียดจะเบียดไปยังไงล่ะเอ้ยจะไปเล่นเขาที่ล่ะ
ไม่ไปเล่นเขาก็ทางมาดี
โอ้ย ไม่จะไปเขาไปได้นั่น
บ่แล้วน่ะไปท้อไปคล้องเล่นเขา
บางอย่างมันเจ้ามันมาเจ้ากับเขามา
โอ้ยแล่นไปแล่นเล่นเขาแล่นไปแล่นเล่นเขาก็ทางมาดีนะ เพิ่นก็ว่าเพิ่นคักนี่ล่ะ
หมดเขตไฟแดงแล้วใช่ไหม
ให้สุดนี่ก่อน อ้าว โล่งแล้วครับ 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 มีแฮง มีแฮง อ้าว โอเค จบคลิปแค่นี้แล้วครับผม อ้าว ปิดคลิป ปิดคลิปเลย จบแล้ว